มาจ้า มาม่าค่ะพี่น้อง ใส่ไข่ด้วย น้ำข้น น้ำเลยข้น ร้อนร้อนร้อน อืม
โอ้เพียงเพียง
อืม ร้อนร้อนค่ะลูก
กามินมา
อืม
กามินมา โอ้ประกาศปฏิสีแดงอีกแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ศรีราชา
ฝุ่นเนาะ
อืม
ฝุ่น
อืม ห้ามทำกิจกรรมนอกบ้านเลย <coughs> มีสามร้อย ขึ้นมา
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
เออ เออ ดูสิเออเปล่ายืนยืนยืนให้ป้าหน่อย แก้มยืนยืนหน่อยป้าป้าดูว่าเออเปล่า เออ เออคนเก่งคนเก่ง คนเก่ง โอ้ยป้าเจ็บนะอืม อืม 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 มีอีกไหม ไม่ดีนะลูกทำแบบนี้
แกงจืดค่ะทุกคน
โอ้ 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 เอ๊ะ ตีมือ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กัดกัดกัดเลย กัดกัดเลย กัดเลย กัดตัวเองดูสิ อืมอืมอืม
ค่ะค่ะลูก
โอ้โอ้โอ้ โอ้ หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วก่อนหนึ่งนิ้วก่อน สองนิ้ว สามนิ้ว จะไม่ทำตามป๊าป๊าจะไม่นับเลขตามป๊าป๊าหนึ่งนิ้ว มานับเลขกันก่อน
อืม
จะมีมานับเลขมาหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้ว
แบบ
สองนิ้ว สองนิ้ว สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ให้หนึ่งนิ้วยังไงหนึ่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 ง เยี่ยมยังไงเยี่ยมเยี่ยมนี่ทำตามป้าก่อน เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมเยี่ยม อืมอืม อืมอืม อืมเจมี่โอ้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  อืม อืม บูบู ขึ้นไปนอนได้ข้างบนไหม ไป